เอาเลยครับผมสวัสดีกันด้วยวันนี้กลับมาอีกครั้งในกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับผมวันนี้ก็คือ เราเนี่ยจะมาทำการโชว์พลังของพิคโกโร่ของเรานะพิคโกโร่เหลือง EZA ที่มันผ่านไปประมาณสัปดาห์นึงได้แล้วแหละผมว่านะครับ ในคลิปรีวิวเนี่ยผมได้โชว์ในจังหวะที่ว่ามันอยู่ในทีม สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยเล่นคู่กับพิคโกโร่เขียว แอล อาร์ คู่มี support กับพิคโกโร่ไม่นาคแดงอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่ามันก็เป็นตัวละครลูกทีมของพิคโกโร่ แอล อาร์ เขียวอะแหละแต่วันนี้เนี่ยผมอยากจะมาลองดูว่า ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยเล่นคู่กับพิคโกโร่เหลืองก็คือตัวเขาเองอีกคนหนึ่งอะไรครับเรายืมเพื่อนเล่นมานะฮะเพราะว่าในการเล่นทีมอื่นน่ะที่ไม่ใช่ผู้นำของเขาเองอ่ะมันจะไม่มีสิทธิ์ในการที่แบบว่าจะมายืมเพื่อนเล่นเป็นตัวละครเดียวกันแล้วก็แปลงร่างเพื่อเล่นคู่ด้วยกันได้นะครับผมใช่ครับวันนี้ผมจะมาเล่นพิคโกโร่เหลืองในร่างต้นแล้วก็เอาตัวเพื่อนในร่างแปลงเนี่ยมาลองยืนคู่ลิงก์กันเพราะมันจะได้ full link แล้วก็จะได้เห็นว่าศักยภาพของตัวละครมันแบบเต็มพิกัดเนี่ยมันจะเป็นยังไงถึงแม้ผู้นำมันจะไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ตามแต่ไม่ต้องห่วงครับผมมีเปอร์เซ็นต์ทดแทนจากพวก Support Memory อยู่นะอันนี้ support ให้กับของตัวละครดีในทีมของ Android Cell Saga เพราะว่าพิคโกโร่เหลืองนี่คือมันอยู่ในช่วง Cell Saga ไงเออแล้วก็ผมเอาไอเทม Boost เอ ที เค Defense ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามถึงของบูมาเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนแบบ ใกล้จบเกมอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะจบเกมก่อนหรือว่าเราจะจบก่อนมันเหมือนกันเดี๋ยวมาลองดูใน Red Zone Freezer นะครับด่านคู่ปรับของ DarkPlayZ ไปลองเล่นกันว่าพิคโกโร่บวกกับพิคโกโร่ จะออกมาเป็นหน้าตาอย่างไรนะครับผม อือหือพูดปุ๊บมันก็อยู่ด้วยกันเลยนะ <laughs> มึงไม่ต้องอยู่ด้วยกันตอนแรกก็ได้เพราะยังไงเดี๋ยวมันมันยังไม่ได้แปลงร่างเร็วๆวันหรอกนะไปอยู่แยกกันก่อนก็ได้นะแม่งเปิดมาอยู่คู่กันนะครับพิคโกโร่เหลืองกับพิคโกโร่เหลือง อย่างจี้เลยโอเค นะครับของขวัญจากคุณพิคโกโร่ขอดูแอนิเมชันหน่อยผมไม่เคยเห็นเลย นี่อยากได้ชุด ได้เลยเดี๋ยวฉันจะให้เองนี่เสกชุดมาเลย เสกชุดต้องต้องอ้าปากได้เหรอเบ่งพลังฮะ นี่ก็เป็นที่มาของชุดโกฮังจากภาคเซลนะครับผมต้องขอบคุณกับพิคโกโร่เลยทีเดียวช่วงแรกก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะเราก็ต้องเอ่อเล่นไปก่อนอย่างน้อยเนี่ยก่อนจะให้พิคโกโร่เราแปลงร่างได้เนี่ยเราก็ต้องเล่นผ่านในช่วงสี่ turn ก่อนเพราะว่าสี่ turn น่ะมันถึงสามารถแปลงร่างได้ดังนั้นช่วงแรกก็ผมจะขอข้ามข้างไปเลยแล้วกันนะครับผมแผนการของเราก็คือเราจะให้ตัวเพื่อนเนี่ยเป็นตัวละครเล่นในร่างแปลงก็เพราะว่าตัวเพื่อนเราปลดทางเป็นดาวรุ้ง ตัวละครผมเองเนี่ยผมปลดแค่สองเส้นทาง ดังนั้น ให้ใคร stack ก่อนดีล่ะผมคงจะให้ตัวเพื่อนได้ไปก่อนแหละเพราะว่า ตัวเพื่อนเป็นตัวละครหลักในร่างแปลงเนาะผมจะมาเน้นโชว์ร่างแปลงมากกว่าร่างต้นเรารู้อยู่แล้วว่ามันก็ทำได้แค่การ stack defense นะเนาะก้อน defense มันหนาและถ้ามันได้ตีไม่ตายบ่อยพออืมเล่นอย่างนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับผมตัวเพื่อนของเราคืออย่างที่บอกไว้ว่าดาวลุงนะแล้วก็อัพลิงสิบด้วยนะครับผมซึ่งเขาก็อัพเบิลยี่สิบห้าแล้วก็หลบเวลสิบเลย critical นี่คือหายเกลี้ยง <laughs> หายเกลี้ยงคือไม่หายไปเลยอ่ะจริงๆก็คืออัพงี้ก็ได้แหละครับมันไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าร่างแรกอ่ะมันจะตีคิไม่ได้เลยไงอืม ห้าล้าน ซึ่งก็ดีนะครับผมทำให้เขาตีไม่คิดก็คือ ยังไงเท่ากับว่าการันตีว่า turn เนี้ยมันฆ่าฟรีเซอร์ไม่ได้ก่อนแน่ๆนะครับผม มันจะถึงมือให้เราได้ stack เพิ่มก่อน ให้ตัวละครเราเอง stack เพิ่มนั่นเอง ติดหลบด้วยดูดิ ของจริง <laughs> นะ ซึ่งการอัพหลบก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ผิดซะทีเดียว อย่างน้อยตัวของเขาอ่ะ ไม่ต้องโดนตีเพื่อเก่งไง ถ้าตัวละครอย่างพิคโกโร่อย่างเงี้ยไปอัพหลบเนี่ย อันเนี้ยผมจะเริ่มเอะใจจะเริ่มแปลกใจแล้วว่าอัพหลบทำไมอะไรอย่างเงี้ย นะเพราะว่าตัวละครแนวนี้มันต้องโดนโจมตีเพื่อเก่งไง แต่ว่าพิคโกโร่เหลืองเนี่ย มันยังมันยังมันยังพอเข้าใจได้เพราะว่ามันไม่ไม่จำเป็นต้องโดนโจมตีอะไรอย่างนี้นะครับผมนะมันอัพหลบหน่อยนึงก็ได้เอาไว้หลบแบบในช่วงเริ่มต้นช่วง turn แรกๆหรือว่าเจอศัตรูแพ้ทางสีแล้ว defense ไม่พอเผื่อติดขึ้นมาก็โชคดีไปอะไรแบบนั้น ซีมงกุยสี่ล้านกว่าจะฆ่าฟรีเซอร์ด่านแรกได้กูใช้เวลาไปสาม turn เป็นไปไม่ได้ไม่ใช่สาม turn อ๋อสาม turn แหละเมื่อกี้มันสาม turn อันนี้สี่ turn ละโอเค ไม้ตาย มันลงไม้ตายดักหน้าเลยวะโดนหมดเลยแต่ถึงแม้จะโดนหมดเราก็ไม่เจ็บนะครับผมเพราะว่านี่คือ อ่า พิคโกโร่อนุรักษ์นะครับสายอนุรักษ์นั่นเองใครเล่นสตาร์เรลน่าจะเข้าใจกันดีว่าสายอนุรักษ์คืออะไร <laughs> ถึกๆหน่อยอ่ะเออมันโดนตีไม่เข้าอ่ะกูบอกเลยมาเหอะตอนนี้เนี่ยสี่ turn แล้วใช่ไหมพิคโกโร่ active ได้แล้วแต่ว่าจะขอเลี้ยงไว้ก่อนนะครับผมขณะที่ active ได้แล้ว turn ที่สี่ defense สามแสนเจ็ดตัวเพื่อนตีไม่ตายไปสองครั้งนะตีสองครั้ง defense สามแสนเจ็ดนะครับผมนี่คือความไปไวของพี่แก ไม่รู้จะไปไวไปไหนเหมือนกันขอแค่ตีเบิ้ลใน turn แรกมันก็เพียงพอในการเอาตัวรอดเลยนะ โดนไม่ตายห้าหมื่นเนี่ยขนาดไม่ได้มี item กัน สบายฮะทีนี้ไอตัวละครพิคโกโร่เราที่เพิ่งวน turn สามวนตำแหน่งสามออกไปเนี่ยกูก็ต้องเอากลับมาใหม่อีกลำบากลำบนจริงๆ ไปดันทุลังโผล่มา turn เดียวกัน turn ที่สองไงตอนแรกอ่ะต้องมาย้ายออกต้องมาย้ายเข้าใหม่ รู้งี้จัดอยู่ด้วยกันไปแต่แรกน่าจะโอเคกว่าปะโอ้โหตัวเพื่อนนี่เบิ้ลรัวๆใส่กันหนำใส่ไม่ยั้งครับผม นะ defense น่าจะปาไปห้าแสนแล้วมั้งเนี่ยตอนหลังยิงตอนนี้เนี่ยฮะเยอะแน่นอนครับผมโอเคผมเปลี่ยนแผนแล้วผมจะให้พิคโกโร่ผมอะอยู่ turn นี้ต่อแล้วเดี๋ยว turn หน้าเราค่อยย้ายพิคโกโร่เพื่อนกลับมานะครับผม มันจะได้อยู่คู่กับไอตัวพิคโกโร่แม่นาคพอดีเป๊ะในครั้งที่มันกลับมาใหม่ นะครับผม จะว่าไปพูดถึงพิคโกโร่นี่ก็คือไอตู้พิคโกโร่ตู้ที่มันมาแรกๆอะตู้ตัวเนี้ยตัวพิคโกโร่เหลืองเนี่ยข้างตู้คือเนลฟ้านะ จะว่าไปคือก็อยากให้เนลฟ้าได้ Eza เหมือนกันเว้ยเพราะพิคโกโร่ตัวหน้าตู้พี่แกเข้าไปได้ไงตัวข้างตู้ยังไม่ได้ไปเลย นะฮะเพราะถ้าเกิดว่าเนลฟ้าได้ Eza เนี่ยก็จะเป็นการ buff ให้กับทีมนางเมกเหมือนกันพวกทีมพิคโกโร่อ่ะจะได้ buff นะครับผมอืม ทีมพิคโกโร่จะว่าไปก็ได้แค่พิคโกโร่เหลืองนี่หว่ามันไม่อยู่ใน cat มันไม่อยู่ใน cat พิคโกโร่ แอล อาร์ เขียวอะ ถึงแม้จะเล่นคู่กับพิคโกโร่เหลืองได้ได้ดีก็เถอะแต่แบบมันก็ไม่ได้ ไม่ได้อยู่ในทีมเดียวกันกับพิก แอล อาร์ เขียวใช่ไหม นะเราย้ายนะครับย้ายตัวเพื่อนไปเล่นตำแหน่งสามแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่ครั้งใหม่ครั้งหน้าจะเจอดีกันแน่นอนผมบอกเลยนะมาครับพลังของการส่องไม้ตายมันสบายจริงๆโอ้สบายว่ะ สบายจัดสบายจริงๆ defense สามแสน เพราะว่าเราขาดลิงก์ไง <laughs> ลิงก์กับเนลนี่ขึ้นมาสี่แสนสามมาขึ้นมาแสนหนึ่งอ่ะลิงก์ดีดจากไอ้นั่นโคจัดเมนใช่เลยนะแต่ว่าพอเนลหายปุ๊บกูเหลือกูเหลือสามแสนแทนไม่เป็นไรครับหลังยิงก็สบายชนะสีด้วยปล่อยไปเลยเอาละ เวลาแห่งความเป็นจริงใกล้จะถึงแล้วนะครับผมมา มาแล้วนี่แหละสิ่งที่เรารอคอยมาอย่างนอน ไหนๆก็ได้ในสิ่งที่เรารอคอยแล้วครับผมเปิด Animation Active ไปเลยแล้วมาดูกันนะตัวเพื่อนนะพร้อมยัง defense ก่อนจะแปลงร่าง สี่แสนแปดหมื่น แปลงร่างขึ้นมาก็สบายแล้วมึงเอ้ย มา ขอรวมร่างกับพระเจ้าหน่อยอืมอู้พลังอะไรกันเนี่ย ฉันไม่ใช่พระเจ้าหรือว่าพิคโกโลอีกต่อไปแล้ว ฉันก็แค่ชาวนาเมกคนหนึ่งที่ลืมชื่อตัวเอง พิคโกโลกูกลายเป็นอัลไซเมอร์แล้ว <laughs> มึงลืมชื่อตัวเองได้ยังไงวะไอ้เหี้ย นะแปลงร่างเสร็จแล้วหลอนเหรอพลังของพระเจ้าวะพลังระดับคามิได้เข้ามาในตัวของเขาแล้วพี่แกตอนนี้คือโหดมากๆนะ defense ตั้งต้นอยู่ที่ เจ็ดแสนหก Let's fucking go นะครับผมถึงแม้เปอร์เซ็นต์จากผู้นำมันจะน้อยอ่ะแต่ว่าการที่มันเอามาเล่นยืนข้างกันอ่ะมันทำให้ตัวละครมันเองอ่ะพลังดีดไกลมากนะครับผมอย่างตัวละครเราเองอ่ะ defense หกแสนสอง ใช่ป่ะล่ะตอนต้นแม่งแค่แบบสี่แสนอยู่เลยนะทั้งสองคนนะร่างต้นสี่แสนตัวเพื่อนสี่แสนแปดพอมีคู่ลิงก์แปลงร่างเล่นเล่นคู่กันกับตัวเองเนี่ยโอ้โหร่างแปลง เจ็ดแสนหก defense ดีดไกลครับผมตัวต้นของเราก็แบบสี่แสนอะ damage เก้าล้านจากการตีไม้ตายครั้งแรกนะครับผม แล้วคุณก็รู้ว่าไอการที่มันติดเบิ้ลเนี่ยมันเพิ่ม damage ครั้งละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะโอ้โหนี่แหละนี่คือพลังของการยืนกับตัวเองนะครับผมตัวละครที่ว่ามันเป็นร่างแปลงอะไรเงี้ยแปลงร่างแล้วลิงก์เปลี่ยนอ่ะเวลามันยืนเล่นกับตัวเองอ่ะมันจะเก่งอย่างนี้แหละครับผม คล้ายๆกับพวกคูลเลอร์คูลเลอร์แดง EZA ที่คุณนึกภาพกันออกน่าจะคุ้นเคยกันดีคูลเลอร์แดงร่างแปลงกับร่างก่อนแปลงอ่ะไอตัว ที ยู อาร์ เนี่ยนั่นก็คือเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับผมประมาณนั้นแหละมาครับรอบนี้คือจะไม่ได้มี support ตั้งต้นเหมือนกับครั้งที่แล้วนะครั้งที่แล้วมีพิคโกโร่แดงอันนี้คือไม่มี support ตั้งต้น defense หกแสนแปด แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเก็บลูกแก้วจากไปคูฮังเนี่ยจะได้ support เหมือนเดิมอยู่ดียังไงไม่ต้องห่วงเลยฮะ turn นี้ก็คือไม่ได้ใส่ไม้ตายนะสบายแล้วฮะ พิคโกโร่สองไม้ตายแล้วมันไม่ขึ้นก็คือไม่ได้ใส่สบาย หลบด้วยเป็นไงโชว์แพลวด้วยเก้าล้านเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิม เก้าล้านไลแกนเนโด ไลแกนเนโดปาบ คินะครับเป็นหนึ่งดอกแล้วเบิ้ลไม้ตายเพิ่มเป็นสิบล้านนะฮะคือ damage มันเพิ่มต่อการเบิ้ลครั้งละล้านอ่ะจากการเพิ่ม damage ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเอฟเฟกต์ไม้ตายของพี่แก ถ้าเบิ้ลใหม่ก็จะกลายเป็นสิบเอ็ดล้านแน่นอนเช่นแบบนี้ไงเรา เป๊ะฮะสิบเอ็ดล้านนะฮะมันเพิ่มทีละล้านจริงๆเก้าล้านสิบล้านและสิบเอ็ดล้านซึ่งอันนี้ผมไม่ได้ใช้ item นะครับผมนี่คือพลังของการยืนลิงก์กับตัวเองนะฮะใครเล่าจะรู้ใจเท่ากับตัวเราเองถูกปะล่ะนั่นแหละฮะ ซึ่งเดี๋ยวครั้งนี้เนี่ยเราเจอกับฟรีเซอร์ phase สุดท้ายแล้วครับผมจะขอใช้ item เพิ่ม buff พลังโจมตีป้องกันให้กับทีมนะครับจะทำให้ทีมเนี่ยมันแข็งแกร่งกว่าเดิมให้มันทนมือทนตีนฟรีเซอร์หน่อยเดี๋ยวตายก่อนนะเดี๋ยวตายก่อนอดได้โชว์ turn หน้าเพราะ turn หน้าเนี่ยของของจริงแน่นอนเพราะที่ผ่านมาเราไม่ได้ใช้ item ไงคราวนี้เราเลยมี boost item เพิ่มเติมให้เนี่ยจะได้โชว์พลังของมันเลยเต็มที่กับชีวิต ผมยังไม่แน่ใจเลยว่า turn นี้ผมจะรอดด้วยนะเพราะว่าไอ้ด่านนี้ถึงแม้มันจะเป็นด่านที่ผมเล่นนวดขาประจำก็ตามแต่ว่ามันก็ยังคงขึ้นชื่อ red zone ที่ว่ามันตีไม้ตายโคตรแรงอ่ะโดยเฉพาะกับไอ้ฟรีเซอร์ phase เนี่ยมันเป็นหนึ่งในด่านที่ตีไม้ตายแรงมากๆไม่แพ้กับคูลเลอร์คอเลยแต่อย่างที่แน่คูลเลอร์คอตีแรงกว่าไง แต่ฟรีเซอร์นี่ก็ไม่ใช่เบาๆอ่ะผมบอกเลยนะครับ defense หลักล้านก็โดนตีเข้าเป็นแสนได้ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีกัน damage หรือการ์ดอะไรทำนองนั้นดังนั้นเนี่ยผมก็แอบระแวงเหมือนกันตรงนิวนี่แหละ แล้วมันไม่ได้ใส่ไม้ตายเข้ามาใส่นิวด้วยนะครับผม ไม่ว่ามึงจะตี defense เด้งขนาดไหนแต่ว่ามึงเป็นสีฟ้าเพื่อนเอ้ย กูกลัวแทนแล้วเนี่ยโอ้ยโอเครอดสวยมีกัน damage อยู่นะครับมา let's go โอ้ดักหน้าด้วยดักเข้ามาพิโกโร่ของเราชอบนะครับ แปดแสนเก้า defense เกือบ เก้าแสน แล้วหลังยิงไงก็ขึ้นล้านเพราะว่าบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ defense หลังยิงครับผม พร้อมอ่ะคือพร้อมรบแล้วตอนเนี้ยไม่รู้ว่าฟรีเซอร์จะตายเปล่านะถ้ามันตัวเพื่อนติดคึกเหมือนรอบที่แล้วที่มันตีไม่ตายสามครั้งอ่ะก็ไม่แน่เหมือนกัน ได้หลายหลอดแน่นอนครับ มาพิโกโร่โชว์รับซูเปอร์โนวาหน่อยดิเอ้ยโนวาสไตล์นี่มันท่าพี่ชายซูเปอร์โนวาน่ะเก้าหมื่นเก้าคุณดูดิ ขนาดไอ้เหี้ย defense กูแปดแสนเก้าอ่ะโดนดักหน้าแล้วแบบ กัน damage สี่สิบมันยังตีเข้ามา เก้าหมื่นเก้าพัน อ่ะคุณคิดดูว่าด่านนี้ตีแรงขนาดไหนนะครับ damage จองอันนี้ติดเบิร์นเพิ่มเป็นสิบล้านรู้สึกว่าพอไม่ได้มี support damage ก็คือ damage เท่าเมื่อกี้แหละอืม โอ้โหมันคึกจริงว่ะ อันนี้เกือบสิบสองล้านนะครับเพราะว่าเราไม่ได้มี sup เหมือนครั้งก่อนๆครั้งก่อนๆมี sup ไงมี sup พิกโลมี sup ไปคูฮังอะไรแบบนั้นเนี่ย แล้วหลบอีกแล้วโอ้โหเพื่อนนี่มันจะโชว์ทุกอย่างจริง มึงจะโชว์หลบมึงจะโชว์อะไรนักหนาฮะตัวเราเองหกล้านแปดครับผมไปยิงก็ให้ เบิ้ลอะไรหน่อยเป็นหกล้านแปดเหมือนเดิมเพราะว่าไม่ได้เพิ่ม เอ ที เค เหมือนกับร่างแปลงใส่ซ้ำไปฮะ เอาจริงแม่งเก่งนะพิคโกโร่บวกพิคโกโร่อะ เพราะว่าไอ้แคทของตัวร้ายกลับใจอ่ะก็มีพวกแกมมาวันแกมมาทูที่มันพอช่วยแบกได้อันนี้ผมมีแค่แกมมาวันไงมันเลยจับได้แค่ตัวเดียวถ้าคุณมีแกมมาทูเนี่ยก็จะดูดีเลยครับผม ให้แกมมาวันแกมมาทูเล่นด้วยกันก็จะดีมากในทีมพิคโกโร่ คือถึงแม้ผู้นำมันจะไม่ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ว่าการเล่นคู่กันระหว่างพิคโกโร่เหลืองร่างต้นกับร่างแปลงเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่คุณที่ผมอยากให้คุณลองเล่นกันมันสนุกเหมือนกัน มันมันไร้เทียมทานเอาจริงแล้วแต่ว่าหลักๆก็คือเราไปเล่นทีมพิคโกโร่เขียว แอล อาร์ ดีกว่าใช่ป่ะล่ะเพราะว่าตัว แอล อาร์ เขียวมันแบกได้มากกว่ายืมตัวเพื่อนดาวรุ่งอะไรเงี้ยโอ้โหเบิ่มเบิ่มคือลือเลยตีคิสิบกว่าล้านสบายสบาย easy นะครับผมเล่นอย่างนี้ก็เล่นได้แต่ว่ามันก็จะแบบผมคิดว่าลำบากกว่าแต่ก็แล้วแต่คนแหละว่าเออยังไงนะอยากลองก็ไปลองกันได้นะครับสนุกมากโอเคนะคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ ไปแล้วฮะบ๊ายบาย